เดียวกันอ๋อ
ครับ จริงๆมันเป็นเรื่องของตัวอยู่แบบไม่ไม่เกี่ยวกับเสือสั่งฟ้า แต่เขาก็โยงให้มาเกี่ยวเพราะเรื่องเนื้อเรื่องคล้ายๆกัน
อ๋อ มาอยู่ในกลุ่มโจรเล่าเรื่องกลุ่มโจร
ใช่ใช่
อ่ะพี่เคลลี่ขากลับมาในภาคที่สาม
ครับ
ค่ะยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
อ่าก็ดีใจดีใจมากๆเลยที่ได้อ่ากลับมารับบทเสือหาญอีกครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครในตำนานเลยอ่า ดีใจที่ยังมีแฟนๆละครอีกหลายหลายหลายคนเลยนะครับที่ทักมาใน ไอ จี พออ่ารู้ว่าจะมีเสือสั่งฟ้าภาคสามแล้วรู้ว่ามีเสือหาญกลับมา อ่าจริงๆต้องบอกว่าแฟนแฟนแฟนละครนี่จำเรื่องราวแม่นกว่าเราอีก
อืม
บางบางอย่างผมยังจำไม่ได้เลยครับอ่า ในสัจจะในชุมโจรจริงๆแล้วมันก็จะเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งของของอ่าชุมโจรของเสือเดชซึ่งจะอยู่อีกพื้นที่หนึ่งแต่เสือหาญเนี่ยได้ออกมาอ่าตามหาเหล็กไหลก็เลยเข้าไปเกี่ยวโยงด้วยครับ
อืม อืม อืมจริงๆมันมันค่อนข้างจะนานเลยสำหรับสำหรับภาคต่อของละครเรื่องนี้
ใช่ภาคภาคภาคหนึ่งนี่ประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว และภาคสองนี่ก็น่าจะประมาณ เก้า ปีที่แล้ว และในเรื่องนี้เหตุการณ์ก็จะเป็นเหตุการณ์ ช่วงภาคหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นต้องต้องกลับไปเป็นตัวละครในประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว
เออ
ต้องหนุ่มอยู่ตลอดนะคะ
ใช่นั่นแหละครับ คือเรื่องเครียดที่สุดพอเขาบอกมา ผมถามว่าไอ้ไทม์ไลน์มันช่วงไหนเขาบอกช่วงภาคหนึ่งป่ะ
เออ
โอ้ตายแล้วภาคหนึ่งแล้วยังไงอ่ะมันก็ต้องมามาเป็นตัวละครในในในช่วงเวลานั้นก็ก็ต้องพยายามตั้งแต่วันแรกเลยพยายามฟิตหุ่นเอาไว้ครับ
ย้อนกลับไปสิบเอ็ด อืมก็เลยช่วงนี้ได้ได้เห็นอะไรออกกำลังกายอยู่บ่อย
คือก็ประมาณตอนที่เห็นที่กองนั่นแหละครับ <laughs> พอช่วงหลังก็ก็มีละครหลายเรื่องก็ มีโอกาสเมื่อไหร่ในในกองก็จะจะฟิตตอนตอนอยู่ที่กองครับ
ๆช่วงนี้หนักขนาดไหนกับการออกกำลังกายพี่
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับคือ เรื่อยๆอยู่แล้วคือพอเราเป็นคนที่เคยฟิตร่างกายเป็นคนเล่นกีฬามาอยู่แล้วมันมันก็ไม่ยาก
อืม
หนักใจที่สุดก็เวลาชุดชุดที่มันบางทีมันจะเปิดโชว์
อืม
โชว์หุ่นก็ต้องแบบโอ้โหต้องรู้สึกว่าต้องเขมวตลอดกินข้าวเยอะก็ไม่ได้
เออ
แต่โชคดีว่าเป็นคนที่ ไม่ไม่กินจุกจิกระวังเรื่องเรื่องหุ่นอยู่แล้วครับก็ก็จะไม่ลำบากสำหรับผม
มันมีเคล็ดลับอะไรทำไงให้แบบว่ามี ซิกแพคมีร่องมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
โอ้ต้องขึ้นอยู่กับการกินเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้ ได้เข้าฟิตเนสเลย เพราะนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับ diet การดูแลตัวเองครับ
อืม
เด็กๆในเรื่องนี้เขาก็ฟิตกันเต็มที่เนาะสู้ สู้เสือกันเต็มที่
ผม บอกเลยครับว่าผมไม่ได้เจอใครเลย
อืม
ในเรื่องมันเหมือนเป็นมันอยู่โดดเดี่ยวอยู่ในป่าจะเจอกับอ่าหน่องอ่าเสือเรืองอีกอีกอีกคนนึงครับคือ นอกจากนั้นผมไม่ได้เจอใครเลยผมยังถามเลยว่านี่เรื่องเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่า ผมไม่ได้เจอผมผมไม่รู้เลยว่าเอ้ยคนนี้เขาสรุปเขาดีหรือไม่ดี
อ๋อ
อ่ะแต่ในเรื่องนี้ต้องต้องฝากติดตามด้วยครับเพราะว่าเสือหาญเนี่ย จะมีการเปลี่ยนไป
อืม
มีมีแฟนๆละครหลายคนก็เหมือนเดากันมาแล้วนะครับว่าทำไมก็ต้องฝากติดตามด้วยว่าทำไมเสือหาญในภาคนี้จะดูโหดๆหน่อยครับ
อืม อ่า อ่า มาติดตามกันได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
ครับฝากด้วยนะครับสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าภาคสาม on air วันแรกนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อ่าถามถึงเรื่องความรักบ้างตอนนี้ก็คือสดใสมากเลยค่ะ
ครับ ดีครับทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับ
อ่า
อ่าเรียกว่าคลั่งรักมากเลยกับครั้ง
ครอบครัวทั้งสองฝ่าย
<laughs> ยังยังคลั่งรักอยู่ครับยังคลั่งรัก
นี้
เออกับความรักครั้งนี้เป็นไงบ้างคะแบบพอเราได้แบบเรียนรู้กันค่ะ
อยู่ ก็ดีครับลงตัวดีผมว่าโดยโดยนิสัย ก็เข้ากันได้ดีและอีกอย่างหนึ่ง เนื่องจาก ทางทางพลอยเขาได้ ได้ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศด้วยเวลาเราอยู่ด้วยกันเวลาเราคุยกันก็จะได้ เหมือน ด้วยการที่เราใช้ได้ใช้ภาษาอังกฤษ การการคุยกันมันก็เหมือน สำหรับผมมันก็สบายใจขึ้น เพราะเพราะในในความคิดในหลายอย่างที่เราอยากจะพูดถึงพอเราพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษมันมันก็ง่ายขึ้นสำหรับผม ปัญหาอย่างเดียวพอพูดภาษาอังกฤษเยอะภาษาไทยมันก็จะแย่ลง
คือในเรื่องของภาษามันด้วยความ บริบทของภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันเวลาสื่อสารกันมันแตกต่างกัน
ใช่แตกต่างกันแน่นอนอ่ะเหมือนเหมือนถ้า อ่ะคนที่โตประเทศไทย
อืม
ถ้าให้ไปอยู่เมืองนอกแล้วต้องไปพูดภาษาอังกฤษตลอดมันมันก็จะมีบางอย่างที่เฮ้ยเราอยากอธิบายในไทยแต่อธิบายไม่ได้ก็เหมือนกันอย่างผมโตเมืองนอก
อืม
ให้อยู่เมืองไทยนานแค่ไหนแต่ภาษาที่ผมโตมามันคือภาษาอังกฤษ เวลาผมจะแบบ พูดถึงบางอย่างหรือความคิดบางอย่างการที่เราพูดเป็นภาษาอังกฤษมันมันก็ง่ายกว่า
มันสื่อสารได้ตรง
มันสื่อสารกันง่ายกว่าแม้แม้กระทั่งการสัมภาษณ์อ่ะ ถ้าถ้าถ้ารู้จักผมมานานเวลาสัมภาษณ์มันเหมือน พี่เคลลี่กำลังคิดอะไรอะ
เออ
อยู่แต่มันไม่ออกมาเนี่ยแหละครับเพราะผมก็ภาษาไทยคำนี้มันจะ
อืม
มันจะต้องพูดว่าอย่างไง
อืม
บางทีอาจจะใช้คำเปลืองพอใช้เป็นภาษาไทยมันอาจจะใช้คำเปลืองครับ
อืม อย่างเปอร์เซ็นต์การคลั่งรักหลายๆคนบอกว่าแบบโอ้โหบอลหวานมากเลย มี moment ป้อนกันมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายได้เห็น
คือ ผมก็ถือว่าผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ก็ถือว่าสวีทนะครับแต่พลอยเองก็สวีทกว่าอีกครับเขาก็เป็นคนที่
เออ เออ
สวีทแล้วก็น่ารักนะครับถือว่า
อืม
เนื่องจากเราทำงาน ต่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวงการเนี่ยคือเขาก็ทำงานออฟฟิศเราเป็นนักแสดงเวลาที่จะเจอกันเนี่ยมันมันมันค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยเป็นเวลามันก็ยากเพราะฉะนั้น
อืม
ในช่วงเวลาที่ว่างนี่ก็ต้องหาเวลาที่ที่ได้เจอกันให้มากที่สุดนะครับ
อืม
ก็คือเจอกันทีก็คือสวีทเต็มที่นะคะ
ใช่
เออ
แล้วให้คะแนนความคลั่งรักของตัวเองเท่าไหร่คะ
โอ้ยก็ต้องเต็มสิบแล้วครับหรือหรือเต็มร้อยอ่าครับ
ว้า แล้วของคุณพลอยเท่ากันไหมคะ
โอ้ยของเขาต้องเกินร้อยแน่นอนครับ
หมายถึงว่าเขามีมุมอ้อนมุมหวานที่แบบไม่ได้ออกสื่อเหรอคะพี่เคลลี่
<laughs> พี่เคลลี่อ่ะ
อ่าใช่ครับจริงๆเขาก็เป็นคนที่ที่ที่หวานนะครับถือว่า อ่า ก็ต้องบอกว่าก่อนนอนหรอว่าก่อนนอนต้องวิดีโอคอลให้เห็นหน้าต้องบอกว่ารักทุกครั้งก่อนนอนนะครับห้ามพลาดนะครับอันนี้ห้ามพลาดห้ามพลาดเด็ดขาดนะโหตายจักเลย
มันดูมันกระชุ่มกระชวยขึ้นไหมพี่เหมือนแบบว่าเออกลับมาแบบสดใสน่ารักอีกครั้งเลย
ดีครับการที่เรามีคนที่เขา เป็นห่วงการที่เขาแคร์เราการที่เขารักเรา มันก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจมันก็ทำให้ เรามีรอยยิ้มนะครับ คืออีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ชอบดูแล
อืม
ดูแลจนผมเกรงใจ บางทีไปไปไปที่บ้านว่าอยากทานน้ำอะไรหยิบมาคือเราไม่ชิน
อืม
ปกติผมเนี่ยจะเป็นลูกคนโตเป็นพี่ชายคนโตผมก็จะเป็นคนดูแลอย่างที่บ้านผมก็จะดูแลน้องๆดูแลทุกคนไปกองถ่ายแต่ทุกคนรู้ว่าผมเป็นคนชอบดูแลการที่เรามาเจอคนที่ดูแลเราโหเราก็รู้สึก
อืม
ตอนแรกมันก็อึดอัดอะแบบแปลกอะว่า
อืม
ไม่ใช่อึดอัดในทางไม่ดีนะครับแต่มันก็รู้สึกแปลกว่าเฮ้ยเราไม่ชินอะเขาดูแลเราเขาไปหยิบน้ำมาแล้วโอ้เกรงใจมากเลยยังไงดีอะเราก็เป็นคนอยากทำให้ อ่าพอตอนหลังก็อ่ะนั่งเฉยๆไอ้ขอน้ำกินหน่อย
เออ
ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ครับ
พี่ก็ได้อย่างอย่างอย่างเวลามีแบบวันวันสำคัญหรือวันอะไรอย่างเงี้ยใครจะมี
ครับ
moment แบบเซอร์ไพรส์หรือโรแมนติกใส่กันไหมคะ
ก็ก็ถือว่าทั้งคู่ครับ
เออ
อย่างนี้ใกล้ๆจะวันเกิดผมแล้วผมก็เห็นนะผมก็รู้เลยว่าเขาก็ค่อนข้างจะเครียด
เออ <laughs>
เขาเครียดเขาก็เครียดว่า จะทำอะไร จะเอาของขวัญอะไรให้เราบอกไม่ไม่ต้องของขวัญนี่คือไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญแค่ มีมีพออยู่ข้างเคียงข้างเราก็ happy แล้วนะครับไม่ต้องมาทำอะไรพิเศษแค่นี้เราก็โอ้เราก็แบบ happy ที่สุดแล้วนะครับนี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดแต่เราก็เห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยตั้งใจมาก
อืม
เขาก็เหมือนอยากรู้ว่าเราชอบอะไรอยากทำอะไรบอกไม่มีไม่ไม่ไม่ได้อยากทำอะไรทั้งนั้นก็ขอแค่มีเวลาอยู่ด้วยกันเราก็ happy แล้วครับ
อืม
จริงๆมีความคิดที่อยากจะแต่งหรือยัง
เคยถามน้องเขาไหมคะว่า
อ่าเรื่องแต่งก็ คือ ถ้าถามผมว่าผมจะแต่งอีกครั้งไหมถ้าแต่งกับพลอยผมแต่ง
อืม
ในในในตอนนี้ก็ก็ขออ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาขอ พร้อมในหลายๆอย่างก่อนแล้วกันครับ
อืม อืม
แต่ถ้าแต่งแต่งกับพลอยแต่งครับ
เออทางทางเขาเองมีแบบว่า มีพูดพูดอะไรถึงเรื่องนี้อนาคตอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็มีมีมีคุยบ้างนะครับอ่าแต่ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องแต่งงานกันนะครับผมยังไม่ได้ขอเลยยังไม่ได้พูดถึง
เออ
แต่ใจเราก็
แต่ก็มีมีคุยบ้างก็มีคุยบ้างถึงเรื่องแบบ อ่าถ้าอนาคตจะจะอยู่ด้วยกันไหมจะยังไงจะใช้ชีวิตด้วยกันยังไงอะไรเงี้ยมันก็ก็มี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 คิดถึงมันก็ต้องมีพูดคุยกันบ้างอะครับ
อืม
มีกำหนดไว้ไหมครับว่าต้องแบบอีกสักกี่ปีหนึ่งปีสองปีสาม
ยังไม่ได้กำหนดแต่ก็จะดูจากอายุผมแล้วก็อาจจะคงไม่ไม่อยากให้มันนานกว่านี้นะครับ
ใจเราก็คือคิดอยากจะขอเขาแต่งงานเหมือนกันนะ
ก็อยากอยู่นะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันปีหน้า
แสดงก็มีแผนไว้ในสำหรับตัวเองนะ
โอ้ถ้าบอกไปหมดเดี๋ยวก็รู้กันหมดสิครับ ก็มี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 คิดไว้อยู่แล้วก็อย่างที่บอกก็เราก็เนอะเราก็อ่าอายุไม่ได้น้อยก็ก็ถ้า อ่ามีโอกาสได้แต่งก็โหมีมีคนอยากแต่งกับเราก็ต้องรีบแต่งไว้ก่อน
อะไรที่ทำให้แบบมั่นใจว่าแบบอยากจะใช้ชีวิตกับคุณพลอยอะ
ก็เนี่ยครับจากที่คบกันมานี่ก็จะปีหนึ่งแล้วครับก็อ่าได้ดูหลาย ๆ อย่างดูนิสัยหลาย ๆ อย่างก็อ่าก็ถือว่าก็มั่นมั่นใจนะครับและอีกอย่างก็อ่าเราก็ได้ใกล้ชิดกับครอบครัวเขาแล้วครอบครัวคุณพ่อคุณแม่น้องชายญาติพี่น้องทุกคนคือน่ารักมากเขาก็รับผมเข้ามาในครอบครัวแล้วก็ อ่าทุกคนเหมือนเหมือนเราเข้ากันเข้ากันได้อะครับเหมือนเป็นครอบครัวเขารับผมเข้าไปในครอบครัวเขาผมก็รู้สึกอบอุ่นมากอะครับ
อืม
ก็ก็รู้สึกดีครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ